สวัสดีเพื่อนๆชาว TikTok ช้างก้านกล้วย และ YouTube จักรกฤษณ์ ศรีตัมภวาทุกท่าน รวมทั้งแอปอื่นๆด้วย วันนี้ผมในฐานะสมาชิกพรรคไทยสยาม จะมาเป็นตัวแทน ชี้แจงกรณีของมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กรณีตอนนี้เกิดนี้เกิดกรณีที่น้องตะวันและน้องแบมพยายามอดอาหารโดยไม่ยอมดื่มน้ำเป็นเวลาเกือบ ยี่สิบ วัน โดยอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ โดยทั้งสอง ไม่ยอม เซ็นรับการปล่อยตัวยกเว้นแต่จะปล่อยตัว เพื่อนที่ถูกคุมขังทั้งหมด ซึ่งเป็นกรณีที่ทั้งสองจะยอมกลับมารับการรักษาเพื่อให้พ้นวิกฤตทางร่างกาย ซึ่งตามความคิดเห็นของผมนะครับ คิดว่าการที่ทั้งสองเอาชีวิตของตัวเองเข้าแลกมันเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องตามหลักมนุษยธรรม น้องทั้งสอง อาจจะคิดว่าการยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เพื่อที่จะสามารถวิพากษ์วิจารณ์เจ้านายเบื้องสูงได้อย่างไม่ผิดกฎหมาย เป็นการกระทำที่ถูก แต่น้องทั้งสอง ลองคิดว่าถ้ามีใคร เขามาด่าเราทำให้เราเสียความรู้สึก น้องทั้งสองจะรู้สึกอย่างไร จะรู้สึกเสียใจไหม ท่านที่อยู่เบื้องสูงก็เช่นเดียวกันกับน้องทั้งสอง แต่การที่จะให้ท่านที่อยู่เบื้องสูงมาฟ้องน้องหรือเพื่อนๆ มันเป็นการที่ไม่อาจจะทำได้ที่สถาบันจะฟ้องราษฎรขณะที่ราษฎรยังเจ็บใจที่โดนบริภาคและสถาบันเบื้องสูงจะไม่รู้สึกเจ็บใจหรือยังไง โดย โดนจากประชาชนที่ตนเองเป็นประมุขอยู่ นี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นเองนะครับ ก็คิดว่าการที่สถาบันจะ ไม่มีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มันก็เป็นการที่เป็นไปไม่ได้ ในขณะที่ราษฎรยังมีกฎหมายหมิ่นประมาทที่ ดูแลตัวเองได้ ถ้ากรณีที่ถูกหมิ่นประมาทก็เช่นเดียวกันกับสถาบันเบื้องสูงต้องมีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ก็คิดว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจความสำคัญของมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วนะครับ ก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นเพียงนโยบายของพรรคไทยสยามที่จะไม่แตะต้องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เพื่อให้แต่จะให้การใช้นี้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ ไม่ให้กระทบกระเทือนทั้งฝ่ายและทั้งคู่ทั้งฝ่ายสถาบันเบื้องสูงและประชาชนเบื้องที่อยู่ภายใต้การปกครองของ ที่ที่สถาบันเบื้องสูงเป็นประมุขนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ สวัสดีครับ